สวัสดีครับผมมิสเตอร์การนะครับสวัสดีชาวฟีฟ่าทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คอีกแล้วนะฮะเห็นเนี่ยมันออกมานะฮะ Gold Premium Gold Player Pack นะฮะ25,000 coin นะฮะรอหน้ารอตากูเหลือเกินออกมา10แพ็คนะฮะมาล่าโรนัลโด inform มันต่อนะครับไปตอนนี้มีโรนัลโด inform นะครับกับสลาตันไม่มีแล้วนี่หว่าสลาตันแพ็คแรก10แพ็คเท่านั้นตอนสั้นๆ โอ้โหฮัมซิกห้อง 25,000 ได้เลยเนี่ยฮัมซิก ชาด โรดิเกส เป็นตอนสั้นๆนะครับได้แค่10แพ็คเท่านั้น โอ้โหโลซิกกี้ห้องเฮียอะไรเนี่ยเหลืออีก7แพ็คไอ้เฮียจะได้อะไรไหมเนี่ย หวยแม่งมาให้กูเปิดแล้วแม่งไม่ให้กูนะมึง แพ็คก็ต้อง 25,000 นะมึง โอ้โห ฟาพานอย่างเงี้ย ไอ้เฮีย เหลืออีก7แพ็ค แพ็ค หัวควยอะไรหมาก็เห่าโอ้โห ปิติ สงสัยจะเจ๊งเหมือนเดิมนะครับโอ้โหมันล่อหน้าล่อตาให้เปิดแพ็คละ 25,000 นี่หว่าแพงกว่า โอ้ ซิกูซันอย่างเงี้ยจาเดลอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิจาเดล ซิกูซัน ยังไม่เข้าใจมันดีกว่า 7,500 ตรงไหนวะ มาเหลืออีก5แพ็ค โอ้ยโกเก้อย่างเงี้ยดูดิ ฟาบิโน่โกเก้ ลีโอนาร์โด4แพ็ค4แพ็คอีก4แพ็คเอาโรนัลโดมาให้หน่อยโว้ย ว้ายคอมพานี ชิบหายใช้ได้อยู่นะแต่เดี๋ยวนี้ราคามันถูกแล้วอะ เนี่ย 15,000 นะฮะคอมพานี โอ้ยเหลืออีก3แพ็คเท่านั้นชิบหายแล้ว3แพ็คเท่านั้น3แพ็คเท่านั้น โอ้โห อะไรวะเนี่ย มาลอส อ่านไม่ออก ใช้เฮฮูฮีฮะอะไรวะเหี้ยชื่อ ห่วยจริงชื่อ2แพ็คสุดท้าย สกิป ดีซันโต้เงี้ย โฮบี้ แพ็คสุดท้ายของวันนี้ โอ้โหลุยเซา
I believe I can fly.
I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
กูอยากรู้ว่าแม่งมันดีกว่า 7,500 ตรงไหนวะ เจ๊งไม่เป็นท่าเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปเปิดสั้นๆ 10 แพ็ค 25,000 หมดไป 250,000 ไม่ได้ส้นตีนเหี้ยอะไรเลย จบเลย เจ๊งอย่างเดียวครับ ชอบยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอคลิปหน้า เจ๊งเว้ย เฮ้ย